ตูตูตู อิตาลากิมาจะทานแล้วนะครับ จะทานแล้วนะครับ ด้านหน้าของไอ้หัวขาวเป็นราเมงชามยักษ์และจานอื่นๆที่วางอยู่มากมายเต็มไปหมด อืมอร่อยหน้าร้อนมันก็ต้องอย่างกินราเมงสิครับ หน้าหนาวก็ราเมง ใช่ครับอ่าไม่ว่าจะฤดูใบไม้ผลิฤดูไหนก็ราเมง ทุกฤดูต้องราเมง <laughs> เอาเฮียนี่บ้าราเมง ไอหัวขาวเอาอาหารปริมาณมากเข้าปากแบบชิวๆ ทุกครั้งที่เห็นไอหัวขาวกินเยอะๆแบบนี้ ฉันก็ประทับใจทุกครั้ง แค่มองก็รู้สึกใจฟูขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เขาคีบเส้นเข้าปากพลางมองไอหัวขาวอย่างเพลิดเพลิน อ๋อ ดูเป็นสารคดีเลย ซุปที่ได้จากกระดูกหมูและโชยุ รสชาติเข้มข้น แต่ไม่เข้มจนเลี่ยนเกินไป ทั้งเส้นและซุปก็เข้ากันได้อย่างดี ลื่นคอดีด้วย